พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ โรงพยาบาลเคมบริดจ์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหินทราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเริ่มต้นแห่งการครองราชย์ที่มุ่งมั่นเพื่อพัฒนาประเทศไทย ในโอกาสนี้ทรงพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จเยี่ยมเยือนประชาชนในจังหวัดขอนแก่น ทรงรับฟังปัญหาของราษฎร และทรงพระราชทานคำแนะนำ รวมถึงการสนับสนุนและฟื้นฟูวัดต่างๆในพื้นที่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางจิตใจของชุมชน และประชาชนในท้องถิ่น พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการบำรุงรักษาศาสนสถานเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของประชาชน นอกจากพระราชกรณียกิจด้านพระพุทธศาสนาแล้วทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงอุปถัมภ์ศาสนาอื่นทุกศาสนาในแผ่นดินไทย ทั้งศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสมานฉันท์ ความเข้าใจ และความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างศาสนิกชน ภาพพระราชกรณียกิจที่ปรากฏแก่สายตาประชาชนทั้งในและนอกประเทศ ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ต่างรับรู้โดยทั่วกันว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เป็นคุณประโยชน์อเนกอนันต์แก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงเป็นพระมิ่งขวัญและหลักยึดเหนี่ยวของพสกนิกรชาวไทย แม้เสด็จสวรรคตล่วงมาจนถึงปัจจุบัน เหล่าพสกนิกรยังคงคำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณเสมอมาไม่เสื่อมคลาย เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงมุ่งมั่นทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พระองค์จะอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยตลอดไป